แต่ฤทธิ์เดชใครล่ะที่ว่าเลิศที่ประเสริฐจะเท่ากับฤทธิ์เดชของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แม้แต่พกาพรหมนี่ ว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐฤทธิ์มาก มนุษย์ เขาก็เป็นคนสร้าง น้ำเขาเป็นคนสร้างดินเขาก็เป็นคนสร้าง ไฟเขาก็เป็นคนสร้าง ต้นไม้ภูเขา มนุษย์สัตว์ต่างๆพรหมเป็นคนสร้างหมดเห็นไหมล่ะพกาพรหม บอกแก่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เงียบ ก็ขั้นประลองฤทธิ์กันเห็นไหมล่ะ พกาพรหมนี่ลองก่อนละ เดี๋ยวก็ไปสิงในเมล็ดหินเดี๋ยวก็ไปสิงในแมลงภู่เดี๋ยวก็ไปสิงในต้นไม้ในดอกไม้เดี๋ยวก็ไปสิงในปลา เดี๋ยวก็ไปสิงในก้อนหินเม็ดกว่าก็ว่ากันไปพระเจ้าก็ตามหมดตามไปตามไป ผลสุดท้ายแพ้พระพุทธเจ้า พกาพรหม อันนี้ก็ถึงตาพระพุทธเจ้าบ้างเห็นไหมล่ะ พูดถึงฤทธิ์ไง นี่แหละ ฤทธิ์ในพระพุทธศาสนานี่ฤทธิ์ใครจะเลิศประเสริฐเท่ากับพระพุทธเจ้า แต่พระองค์ ไม่เห็นว่าแสดงฤทธิ์ เพื่อลาภสักการะนี่เดี๋ยวพวกเราทุกวันนี้เนี่ยเดรัจฉานวิชาไหม นอกธรรมนอกวินัยนอกธรรมนอกวินัยไหม ที่หลวงปู่พูดนี่หลวงปู่ไม่ได้ว่าประมาทจาบจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์นะ แต่เพียงพูดให้ฟังว่าเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ ปีนเกลียวหรือเปล่า ที่บอกว่าตัวเองเลือดตัวเองประเสริฐ เป็นผู้วิเศษ เป็นชาวพุทธ เป็นพระแท้ดูในธรรมในวินัยหรือไม่ หรือเป็นเพียงเดียรัจฉานวิชา ปลุกเสกเครื่องรางของขลังเจิมนั่นเจิมนี่ เจิมหน้าผากบ้าง สักยันต์สักลิงสักลายบ้าง แล้วได้อะไรดีขึ้นมา มีแต่ทำให้พุทธศาสนาตกต่ำไปเรื่อยๆเพราะนี่คือเดรัจฉานวิชา เปรตผีก็เข้าครอบครองนครใจที่ ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วไปเรื่องว่าที่จะทำให้ใจนี้เจริญรุ่งเรืองสว่างไสวและเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาไม่เห็น เห็นแต่สิ่งที่เป็นอับสิ่งที่อะไรก็ว่าเป็นสิ่งที่อัปมงคล ก็คิดว่าสิ่งนี้ถูกต้อง เราทำนี่ถูกแล้ว นี่มีฤทธิ์มีเดชแล้วฟันแทงไม่เข้า คนหลั่งไหลมามีเมตตามหานิยมว่ากันไป นอกธรรมนอกวินัยไหม